เฮ้ย ไม่หายใจจริงด้วยอะลูลี่ ลูลี่ ตายแล้วเหรอลูลี่ นี่ตามหาลูลี่มินนี่มาทั้งเมืองแล้วนะก็ยังไม่เจอเลยอะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงที่หาลูลี่แล้วก็มินนี่ไม่เจอเลยอะหรือว่าทั้งสองคนนั้นหนีกลับไปโลกเวทมนต์อย่างนั้นเหรอแต่ว่าทั้งสองคนนั้นจะหนีกลับไปที่โลกเวทมนต์ทำไมก็ในเมื่อเพิ่งกลับมาที่โลกมนุษย์แล้วอย่างหนึ่งคือมินนี่ไม่น่าอยากกลับไปที่โลกเวทมนต์นะนิว เฮ้ยว่าไงคีนายเจอแล้วเหรอ นายเจอมินนี่กับลูลี่แล้วใช่ไหมไม่อะฉันไม่ได้เจอ เอ้าก็เห็นนายวิ่งหน้าตาตื่นมานี่ก็นึกว่าเจอแล้วไม่อะไม่เจอ ไม่เจอเลยจริงๆนะฉันก็หาทั่วเมืองแล้วนะ เฮ้ย แล้วฉันน่ะก็พยายามใช้เวทมนต์ในการตามหาก็ไม่เจออยู่ดีอะงงมากเลยนะสองคนนั้นไปไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะฉันเหมือนได้ยินเสียงเจ้าเมือง เสียงเจ้าเมืองนี่คีนายอยู่ไหนนายมาช่วยฉันหน่อยสิฉันอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านหลังที่เหมือนคุกมากนายต้องมาตามหาฉันนะตอนนี้ฉันอยู่กับมินนี่แล้วก็ลูลี่นายต้องมาตามหาฉันนะฮะ นิวฉันได้ยิน เสียงเจ้าเมือง เจ้าเมืองมาบอกว่าให้ฉันไปช่วยเจ้าเมืองส่งสัญญาณมาหานายงั้นเหรอแล้วอยู่ไหนจะบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะว่าอยู่ไหนอีกเพราะว่าเจ้าเมืองก็ไม่ได้บอกนะว่าอยู่ตรงไหนอะแต่ว่าเดี๋ยวฉันจะใช้เวทมนต์ช่วยอ๋อแล้วเจ้าเมืองยังบอกอีกว่าเจ้าเมืองอยู่กับลูลี่แล้วก็มินนี่แสดงว่าสองคนนั้นไปตามหาเจ้าเมืองแล้วก็หายไปด้วยกันนี่คีที่นี่เหรอ นายมั่นใจนะว่าเป็นที่นี่อะฮะมั่นใจดิฉันน่ะใช้เวทมนต์ตามหาขนาดนี้ฉันว่าชัวร์แหละเพราะว่าเวทมนต์ไม่เคยพลาด เอาแหละเดี๋ยวเราเข้าไปกันดีไหมนี่คีถ้าเกิดเราเข้าไปอะแล้วเจอแซนล่ะแล้วแซนแบบว่ามีอาวุธทำยังไงโหนี่นิวเธอคิดว่าฉันกลัวเหรอฉันมีเวทมนต์นะฉันสู้กับแซนได้สบายแหละเพราะว่าตอนนี้ฉันสามารถใช้เวทมนต์ในโลกมนุษย์ได้แล้วเจ้าเมืองอนุญาตนี่ไปเถอะแล้วอย่ามัวแต่ช้าอยู่เลยทำไมแซนถึงกลายเป็นแบบนี้นะไม่น่าเชื่อเลยอะฉันว่าที่นี่แหละที่นี่แหละชัวร์แน่นอนเพราะว่าเจ้าเมือง แซนนี่แซนนายอะจับตัวเจ้าเมืองมาใช่ไหมแล้วก็มินนี่แล้วก็ลูลี่ด้วยถามจริงเหอะจับตัวพวกเขามาทำไมเนี่ยฮะฉันว่าแล้วว่าแกต้องมาตามหาถูกที่เฮ้ยแกนี่เป็นพ่อมดที่เก่งเหมือนเดิมเลยนะคีเอาแหละฉันจะบอกแกให้รู้ไว้ว่าทำไมฉันถึงต้องจับพวกนั้นมา ก็เพราะว่าฉันอยากมีเงินไงล่ะ ตอนเนี้ยฉันจนมากตั้งแต่คุณเวนิสติดคุกไป ฉันก็ไม่ได้เงินอีกเลยฉันเพิ่งรู้ว่าการที่ฉันมีคุณเวนิสอยู่มันดีมากๆเลยแหละรู้งี้ฉันไม่น่ากลับไปคบลูลี่เลยอะไรนะแซนนี่นายเป็นคนแบบนี้เหรอฉันคิดว่านายเป็นคนดีมาตลอดแต่ว่านายกลายเป็นคนเห็นแก่เงินไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเห็นแก่เงินอย่างนั้นเหรอ นี่คีนายเป็นพ่อมดนายก็พูดได้ดิก็นายแทบไม่ต้องใช้เงินเลยนี่นายมันมีพลังวิเศษส่วนฉันมันก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาฉันน่ะอดอยากขนาดไหนนายไม่รู้หรอก ข้าวจะกินยังไม่มีเลยตอนเนี้ยฉันอยากได้เงินแล้วฉันก็อยากไปที่โลกเวทมนต์ด้วยฉันอยากเข้าไปรู้ว่าในโลกเวทมนต์มันมีอะไรบ้างก่อนที่ฉันจะตุยเนี่ยฉันอยากเข้าไปดูสักครั้งในชีวิตนี่แซนฉันบอกนายให้นะว่าการที่นายอ่ะจะเข้าไปในโลกเวทมนต์มันไม่ง่ายหรอกนะถึงนายจะจับตัวเจ้าเมืองมาเจ้าเมืองก็ไม่ยอมให้นายเข้าไปหรอกอย่างนั้นเหรอ <laughs> ก็ลองดูสิฉันจับตัวเจ้าเมืองมาไม่ยอมให้ฉันเข้าไปในโลกเวทมนต์ก็ให้มันรู้ไปยังไงซะเจ้าเมืองก็ต้องใจอ่อนอยู่ดีเพราะว่าตอนนี้เจ้าเมืองไม่มีเวทมนต์เลยนี่แซนนายคิดผิดแล้วแหละถึงเจ้าเมืองไม่มีเวทมนต์แต่ว่าฉันมี ฮะเดี๋ยวนะเอ้ยเอ้า พลังหายเอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมฉันไม่มีพลังล่ะ เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยนี่แซนแกทำอะไรอะอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าฉันทำได้ยังไงให้พวกแกไม่มีพลัง การที่เจ้าเมืองไม่มีพลังอะไม่ใช่อยู่ๆที่เจ้าเมืองจะไม่มีพลังนะแต่ว่าฉันทำให้เจ้าเมืองไม่มีพลังเองแหละ <laughs> อยากรู้หรือไงล่ะเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังก็ได้ฮะนี่แซนแกทำได้ไงอะแกบอกฉันมาดิคีฉันมาเอ้าโอ้โหนี่เข้ามาก็เจอนายเหรอเนี่ยเอาแหละฉันจะเล่าให้พวกนายฟังก็ได้ว่าทำไมฉันถึงทำให้พวกนายไม่มีเวทมนต์ <laughs> เฮ้ยฉันไม่คิดเลยนะว่าคนแบบฉันน่ะจะไปเจอสิ่งนี้มาพวกนายเห็นสิ่งที่อยู่บนโต๊ะหรือเปล่านั่นน่ะคืออัญมณีเดี๋ยวนะอัญมณีอะไรเนี่ยนั่นดิอัญมณีอะไรเนี่ยฮะแล้วนายมาให้พวกฉันดูทำไมเนี่ยฉันจะบอกให้ว่าอัญมณีนี้มันทำให้พวกพ่อมดแม่มดไม่มีพลังมันมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยแกเข้ามาในบ้านฉันน่ะแกเลยไม่มีพลังไงล่ะเพราะว่าตัวแกอยู่ใกล้อัญมณีนี้นี่แล้วแกไปเจออัญมณีนี้มาจากที่ไหนเนี่ยเอามาจากไหนอย่างนั้นเหรอได้งั้นเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะหลังจากที่ลูลี่ช่วยฉันออกมาจากคุกในตอนนั้นแล้วลูลี่ก็หายไปเลยเพราะว่าเราได้งอนกันฉันก็เลยแบบว่าไม่มีที่พักไม่มีที่อยู่เพราะว่าตอนนั้นฉันก็โกรธลูลี่เหมือนกันฉันไม่อยากคืนดีกับลูลี่ฉันก็เลยไปเจอที่พักที่หนึ่งน่าจะเป็นบ้านร้างแหละงั้นนอนนี่ก่อนดีกว่า เพราะว่าดึกแล้วอ่ะเอ๊ะรถใครอ่ะไม่เอาดีกว่าฉันน่ะไม่มีนิสัยขี้ขโมย งั้นนอนพักที่บ้านนี้ก่อนกันแล้วกันหวังว่าคงไม่มีผีนะในขณะที่ฉันเดินเข้าไปในบ้านร้างนั้น ฉันก็ไปเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งทำให้ฉันตกใจมาก เฮ้ยเนาะ เดี๋ยวนะอะไรอะคนหรือเปล่าวะเฮ้ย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 ตัวอะไรอะเฮ้ยตอนนั้นฉันกลัวมากจนสลบแล้วก็เป็นลมไปเลยเพราะสิ่งที่ฉันเห็นน่ะมันเหมือนไม่ใช่คน ร่างมันดำๆแต่พอฉันฟื้นขึ้นมา ฉันก็ยังเห็นร่างมันอยู่ เฮ้ยนี่แกเป็นตัวอะไรอะแล้วร่างนั้นมันก็บอกกับฉันว่าฉันไม่ใช่ผีหรอกนะ ฉันน่ะเป็นพ่อมด แต่ว่าร่างกายฉันมันเป็นแบบนี้เอง ฉันรับรู้ได้นะว่าแกไม่มีเงินเป็นคนเล่ร่อนใช่ไหม ฉันน่ะเห็นใจแกนะ <laughs> และแกก็ผ่านบททดสอบซะด้วย แกไม่ขโมยรถฉัน แสดงว่าแกก็เป็นคนที่จิตใจดีเหมือนกัน เอางี้ละกันนะ ฉันจะให้สิ่งตอบแทนกับแก และฉันจะบอกว่าสิ่งนี้จะช่วยป้องกันแกจากเวทมนต์ทั้งหลาย ไม่ว่าพ่อมดแม่มดคนไหน ก็ไม่สามารถทำอะไรแกได้ ฉันจะให้อัญมณีกับแก และผู้ชายคนนั้นก็ได้ยื่นอัญมณีให้กับฉัน เขาบอกว่ามันเป็นอัญมณีที่ทำให้พวกพ่อมดแม่มดไม่มีพลังได้ นี่ แล้วฉันจะบอกแกอีกว่า ถ้าเกิดแกสามารถเข้าไปในโลกเวทมนต์ได้ แกจะได้กลายเป็นเจ้าเมืองโลกเวทมนต์ได้แหละ เพราะว่าแกมีอัญมณีนี้ เดี๋ยวนะแล้วคุณให้ผมทำไมอ่ะ ก็ในเมื่อคุณมีอัญมณีนี้ แล้วมันก็ดีมาก แล้วทำไมคุณถึงไม่เอาเข้าไปในโลกเวทมนต์เองล่ะ ฉันเข้าไปไม่ได้นะสิ เพราะว่าฉันโดนไล่ออกมาจากโลกเวทมนต์แล้ว <laughs> ถ้าฉันเข้าไปได้ ฉันก็ไม่ให้อัญมณีแกหรอก ฉันภาวนาให้แกเข้าไปในโลกเวทมนต์ให้ได้นะ <laughs> ก็นั่นแหละ ฉันน่ะนะ ก็เลยได้อัญมณีนี้มา และฉันก็รู้ถึงพลังวิเศษของมัน ที่ทำให้พวกพ่อมดแม่มดแบบพวกนายอ่ะไม่มีเวทมนต์ <laughs> เน่ยอมให้ฉันเข้าไปในโลกเวทมนต์ได้หรือยังล่ะ เอาว่าไงล่ะคี นายอ่ะต้องไปช่วยพูดกับเจ้าเมืองนะ แล้วก็ให้เจ้าเมืองพาฉันเข้าไปในโลกเวทมนต์ยังไงฮะ อ๋อแบบนี้นี่เองสินะ ฮะ แซน นายไปได้อัญมณีมาอย่างนั้นเหรอ พวกพ่อมดแม่มดที่ถูกส่งมาอยู่ในโลกมนุษย์ แล้วก็ถูกไล่ออกจากโลกเวทมนต์ ทำไมมันถึงทำแบบนี้นะ ทำไมพ่อมดคนนั้นต้องเอาอัญมณีให้กับแซนด้วย อย่าให้รู้นะว่าเป็นพ่อมดคนไหน ไม่ ยังไงซะ ฉันก็ไม่มีวันให้นายเข้าไปในโลกเวทมนต์เด็ดขาดแซน ไม่มีวันเด็ดขาด นี่คี นายอะคิดดีๆนะ ไม่งั้นเจ้าเมืองจะถูกจับอยู่ในนั้นตลอดไป งั้นนายกับฉันมาสู้กันแบบตัวต่อตัวไหมล่ะ ฮะ อะไรนะ สู้กันแบบตัวต่อตัวอย่างนั้นเหรอ <laughs> นายเห็นสิ่งอยู่ในมือฉันไหมฮะ เห็นหรือเปล่า เห็นไหมว่านี่คืออะไร ฉันไม่สู้กันนายหรอกนะคี เสียเวลา ฉันน่ะมีอาวุธ ส่วนนายอ่ะเป็นพ่อมด แต่นายก็ไม่มีอาวุธ ฉันว่าเรากลับบ้านกันดีกว่า แล้วเราค่อยไปวางแผนกัน ถือว่าทำอะไรตอนเนี้ยมันก็ไม่ได้ผลหรอก ยังไงซะ ถ้าเกิดนายวู่วามไป ช่วยเจ้าเมืองไม่ได้แน่นอน เอาว่าไงล่ะ ฮะ จะช่วยพูดกับเจ้าเมืองไหม ให้ฉันเข้าไปที่โลกเวทมนต์ เอางี้นะ เดี๋ยวฉันน่ะจะมาช่วยพูดให้ แต่ว่าฉันกับนิวขอกลับก่อนได้ไหม ขอกลับอย่างนั้นเหรอ ฉันจะบอกว่าไม่ได้หรอกนะ พวกนายอ่ะเข้ามาแล้ว พวกนายออกไปไม่ได้หรอก ฉันไม่โง่ให้พวกนายกลับไปหรอก <laughs> อยากเข้ามาเองนะฉันนะไม่ได้บังคับให้พวกแกมาสรุปหน้าเป็นไงล่ะ ฮะฉันว่านะฉันน่ะมีอาวุธแบบนี้ก็ดีเหมือนกันพวกแกกลัวปืนใช่ไหมล่ะฮะคีเพราะว่าแกไม่มีปืนเหมือนฉันและแกก็ไม่มีเวทมนต์แล้วด้วยเฮ้ยโอเคพวกแกก็อยู่ในนี้ไปแล้วกันนะถ้าเกิดออกมาแกโดนช็อตแน่แซนนายนี่มัน เกินไปแล้วนะเอางี้ละกันนะถ้าเกิดนายไปช่วยพูดกับเจ้าเมืองได้เมื่อไหร่บอกฉันละกันเดี๋ยวฉันน่ะจะพานายไปหาเจ้าเมือง ว่าแต่ลงไปดูพวกนั้นก่อนดีกว่าว่ายังอยู่หรือเปล่า <laughs> ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคนที่ร้ายที่สุดเนี่ยจะเป็นแซนฉันไม่คิดมาก่อนเลยว่าแซนจะทำเรื่องแบบนี้ได้อะเหตุการณ์มันจะดีอยู่แล้วเชียวสุดท้ายก็ต้องมามีอะไรแบบนี้จนได้นี่แซนแซนนายอยู่ไหนอะแซนลูลี่ลูลี่อย่าเป็นอะไรไปนะลูลี่เน่วายวายอะไรอะฮะ วายวายอะไรกันฮะอะไรอะเอ้า เดี๋ยวนะ ลูลี่เป็นอะไรอะทำไมนอนแบบนั้นอะก็ลูลี่ไม่ได้กินข้าวเลยไงล่ะทำไมแกไม่เอาข้าวให้ลูลี่กินฮะลูลี่เป็นมนุษย์นะไม่ใช่พวกพ่อมดแม่มดแบบฉันจริงสิฉันลืมให้ข้าวลูลี่เลยอะฉันลืมนึกไปว่าลูลี่เป็นมนุษย์เหมือนฉันนี่ก็ใช่ยังไงล่ะลูลี่เลยเป็นลมไปแล้วเนี่ยแล้วตอนนี้ดูเหมือนกับว่าจะไม่หายใจด้วยไม่หายใจงั้นเหรอเฮ้ย ไม่หายใจจริงด้วยอะลูลี่ ลูลี่ ตายแล้วเหรอลูลี่ นี่แซนเพราะฉะนั้นน่ะนายต้องพาลูลี่ไปที่โรงพยาบาลก่อนนะไปสิไปนี่แกน่ะอยู่นั้นดีๆล่ะยังไงซักแกไม่มีพลังเวทมนต์หรอกนะอย่าคิดทำอะไรล่ะแล้วก็อย่าคิดออกมาด้วยฉันจะพาลูลี่ไปหาหมอ ลูลี่เธอเป็นอะไรเนี่ยลูลี่นี่เจ้าเมืองคะเจ้าเมืองคิดว่าแผนนี้จะได้ผลเหรอ <laughs> ฉันไม่ได้หัวเราะแบบนี้มานานแล้วไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่ ยังไงก็โง่เหมือนเดิมแหละ <laughs> นี่เจ้าเมืองก็หวังว่าให้แผนนี้มันได้ผลนะเป็นห่วงลูลี่เหมือนกันไม่รู้ว่าลูลี่จะทำตามแผนได้หรือเปล่า เฮ้ยแซนนะแซนไม่น่ากลายเป็นคนแบบนี้เลยคนแบบลูลี่อ่ะเก่งจะตายฉันเชื่อว่าลูลี่ทำได้คราวนี้แหละฉันรับรองว่าแซนจะต้องสำนึกแน่นอน เราต้องเล่นงานแซนให้สาสม ไม่ใช้กำลังก็ได้ไม่ใช้เวทมนต์ก็ได้แต่ฉันจะใช้วิธีนี้แหละ <laughs> ในตอนนี้นะคะคีแล้วก็นิวเนี่ยได้มาตามหาเจ้าเมืองจนรู้ว่าเจ้าเมืองอยู่ที่ไหนแถมแซนเนี่ยมีอัญมณีที่ทำให้พวกพ่อมดแม่มดไม่มีพลังด้วยแบบนี้ก็เข้าทางแซนเลยนะคะถึงว่าแซนของเราเนี่ยได้โลภมากเพราะว่าอยากได้นู่นได้นี่นี่เองและด้วยความที่มีอัญมณีอยู่ในมือด้วยเลยทำให้แซนเนี่ยกลายเป็นคนโลภมากเข้าไปใหญ่เอาแหละในตอนหน้าเรามาลุ้นกันต่อนะคะว่าเจ้าเมืองลูลี่มินนี่มีแผนอะไรและลูลี่ของเราเป็นอะไรถึงได้ไม่หายใจเอาล่ะทุกคนในตอนหน้าเรามาลุ้นกันต่อนะคะว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายแต่ว่าตอนนี้คีกับนิวก็อยู่ด้านบนนั่นแหละเห็นว่ามาตามหาพวกเราแล้วเฮ้ยแต่ก็โดนจับไปจนได้ คีนายนี่มันเป็นพ่อมดยังไงเนี่ยฮะนี่เจ้าเมืองเจ้าเมืองอย่าไปโทษคีสิคะเจ้าเมืองก็รู้นี่ว่านายแซนนั่นน่ะมีอัญมณีไม่ใช่หรอเห็นเจ้าเมืองบอกอะมันก็ใช่อยู่ว่าแต่พ่อมดคนไหนนะเอาอัญมณีนี้ให้กับแซนเฮ้ยอย่าให้ฉันรู้นะเจ้าเมืองคือฉันจะบอกว่านี่อย่าบอกนะว่าเธอปวดอึแล้วเนี่ยฮะไม่นะมินนี่เธอจะเหมือนมนุษย์เข้าไปทุกทีแล้วนะพอได้แล้วมั้งไม่ต้องอึแล้วท้องเสียปะเนี่ยไม่ใช่เจ้าเมืองไม่ใช่แบบนั้นคือฉันจะบอกว่าเราอะขโมยอัญมณีจากนายแซนคนนั้นดีกว่าไหมเพราะว่าถ้าเกิดเจ้าเมืองมีอัญมณีนี้แล้วก็รับรองว่าเจ้าเมืองแข็งแกร่งแน่นอนค่ะแล้วเจ้าเมืองยังสามารถเป็นเจ้าเมืองต่อไปได้อีกเอาอย่างนั้นเหรอ ฉันก็ว่าก็เป็นความคิดที่ดีนะถ้าเกิดฉันมีอัญมณีนั่นแล้วก็เอาไปใช้ในโลกเวทมนต์ฉันก็จะสามารถปราบพวกพ่อมดแม่มดปีศาจได้ มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแต่ให้เราออกจากที่นี่ก่อนดีกว่าไหมเนี่ย